นอกใจ จะมองว่ามันนานได้มาเมืองนอกแต่
ร้องเพลงอะไร <laughs> บ่นอะไร อยู่เมืองไทยดีๆ ไม่น่าเอาตัวมาทรมาน แถมต้องทนดักดานโอ้ยไม่ใช่ แถมต้องทนทำงานไม่เบิกบานหรือไทย
ฉันจะมองว่ามัน
ว่า ใครจะมองว่าเงินมันดี แต่จะมีใครเลยเข้าใจ อยากกลับไปอยู่บ้านดีกว่า ขอให้ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเหนื่อยแล้ว โอ้ย มันลุมมาตุ้มเลยวันนี้
ว่า
เมื่อวานนะ
อยากกลับบ้านเราดีกว่าไม่ต้องทนมา
พี่เมื่อวานเหนื่อยไหม วันเมื่อวานเหนื่อย
วันนี้ก็เหนื่อย
วันนี้ก็เหนื่อยอีกอ่ะ โอ้ยสุดยอด เหนื่อยมากทุกคน สู้ๆพรุ่งนี้หยุดแล้วค่ะพรุ่งนี้หยุดแล้วนะ หยุดพักผ่อนหนึ่งวัน สู้ๆ